อุ๊ยป้าอยากรู้จังเลยอะใครกันนะที่กล้านินทาว่าอะไรแม่เป้ยขนาดนั้นน่ะคือสำหรับฉันที่แบบไปเห็นในคอมเมนต์บางคนไปเมนถึงใครรู้ไหมพี่ชายเจริญปุระอะไรอย่างเงี้ยอยากจะตอบแทนเลยว่ามันไม่ใช่พี่ชายเจริญปุระนะจ๊ะเพราะในกองเท่าที่ฉันรู้มาพี่ชายอะเป็นคนที่ save พี่เป้ยแบบดีมากๆเลยเวลามีฉากเสี่ยงๆหรือฉากที่พี่เป้ยจะต้องแบบเหมือนจะเจ็บตัวพี่ชายจะออกตัวแทนตลอด save น้องตลอดนะจ๊ะแต่คนที่ทำร้ายจิตใจพี่เป้ยนั้น คือผู้ชายนั่นแหละอีป้าไม่พูดอะไรมากแล้วกัน
จากเหตุการณ์นะคะที่นักแสดงสาวหน้าสวยอย่างแม่เป้ยปานวาดคุณผู้ชมที่กลั้นน้ำตานะคะและอารมณ์ไม่อยู่กรณีขอถอนตัวจากซีรีส์ตถตาค่ะของผู้จัดมือใหม่นะคะอย่างเพื่อนซีคนสนิทเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังเจอคำพูดด้อยค่านะคะจากหนึ่งในผู้จัดซึ่งนะคะทางด้านของแม่เป้ยเนี่ยก็ย้ำว่าไม่ใช่เจนี่รวมถึงนะคะมีปัญหาเรื่องการเพิ่มบทค่ะที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงโดยงานนี้ก็เรียกได้ว่าภายหลังจากมีการสัมภาษณ์เสร็จสรรพไปแล้วทางด้านของแม่เป้ยปานวาดก็ปล่อยโฮทันทีจนทำเอาทางด้านผู้จัดการชื่อดังนะคะอย่างพี่เอศุภชัยเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นได้มีการเดินเข้าไปปลอบใจทางด้านของแม่เป้ยคุณผู้ชมซึ่งก็ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะมีการออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้รวมถึงค่ะล่าสุดนี้เลยทางด้านของแม่เปียป้าข้างบ้านก็ถือเป็นอีกคนนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอีกมุมนึงถึงเรื่องนี้ว่าใครเป็นคนทำแม่เป้ยปานวาดนะคะอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแม่เปียป้าข้างบ้านกันค่ะ
ป้าป้าป้าแม่เป้ยปานวาดนางร้องไห้ทำไมอะใครแอบนินทาลับหลังจนนางจะต้องถอนตัวจากซีรีส์ที่เจนนี่เทียนโพเป็นผู้จัดนะอย่ามาด้อยค่าเป้ยเป้ยไม่ชอบใครเป็นคนทำแม่ได้ลงคอขนาดนั้นเรื่องนี้อีป้าจะใช้สัมภเวสีตัวที่สี่ไปสืบมาให้นะจ๊ะเป็นผู้ชายด้วยวะเดี๋ยวเล่า วันก่อนใช่ไหมแม่เป้ยไปออกงานอีเวนต์งานหนึ่งแล้วคราวนี้ตอนแรกก็มีการพูดถึงผัวเก่าแบบขำๆอยู่เลยนะแต่พอนักข่าวถามถึงความคืบหน้ากับซีรีส์ที่แม่เล่นของเจนนี่เทียนโพนั่นแหละสรุปแม่เป้ยของขึ้นเฉยเลยนะประกาศขอถอนตัวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็ฝากถึงคนที่แบบด้อยค่าแล้วก็นินทาแม่เป้ยแม่เป้ยว่าเล่าว่าไงรู้ป่ะเขาพูดจาถึงเป้ยไม่ค่อยดีอะค่ะคือถ้าพูดถึงเป้ยอีกเรื่องมันจะไม่จบแค่นี้นะคะอย่ามาใส่ร้ายเป้ยเป้ยไม่ชอบแม่เดือดมากแล้วก็พูดยาวมากแต่พวกแกไปตามข่าวแล้วก็ไปหาอ่านดูกันเอาเองนะจ๊ะ คือเรื่องนี้อีป้าใช้สัมภเวสีตัวที่สี่ไปสืบมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคือตอนแรกอะเจนนี่ติดต่อทางแม่เป้ยให้มาเล่นเป็นรับเชิญในซีรีส์ที่แม่เจนนี่เป็นผู้จัดใช่ปะกับไฮโซเพชรอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแม่เป้ยก็จะต้องเล่นประมาณสามซีนตอนนี้แม่เป้ยก็เล่นไปแล้วสองซีนนะมันเหลือซีนสุดท้ายไงที่จะต้องเข้าฉากกับนักแสดงชายท่านหนึ่งแต่อยู่ๆก็มีการเปลี่ยนบทกลางคันให้แม่เล่นเลิฟซีนแบบ ถึงพริกถึงขิงเฉยเลยอะ มันก็ไม่ได้ดีลกันตั้งแต่แรกไงแม่ว่างั้น แล้วพอทางนั้นเปลี่ยนบทแล้วก็เพิ่มบทกลางคันใช่ป่ะแม่เป้ยก็เลยรู้สึกไม่โอเคไงก็นึกว่าทางนั้นจะมาปรับแล้วก็มีการเคลียร์แล้วก็มีการพูดคุยกันให้เข้าใจเพราะว่ามันยังเหลืออีกหนึ่งซีนสุดท้ายอะไรอย่างงี้ไงแต่ทางนั้นก็ฝากทีมงานมาบอกแม่เป้ยว่าไงรู้ป่ะคือถ้าไม่เล่นบทเลิฟซีนก็จะถูกเปลี่ยนตัวนะครับอุ้ยแต่พอเกิดเรื่องใช่ป่ะแม่เป้ยก็ยัง recheck ด้วยการส่งไลน์กลับไปถามนะจ๊ะว่ายังไงสรุปยังให้เล่นอยู่หรือเปล่าทางกองทางทีมงานก็บอกว่าเดี๋ยวให้คำตอบนะสุดท้ายก็ยังไม่ได้คำตอบยังไม่ได้การ confirm อะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นทั้งๆที่แบบแม่ก็ไลน์ไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ทางกองก็ส่งแค่สติกเกอร์มาเฉยๆแล้วก็ไม่ให้คำตอบอะไรสักทีแม่เป้ยก็เลยแบบหงุดเด้อหงุดหลายเด้อ คือทางฝั่งแม่เป้ยเขารู้สึกว่าถ้าทางกองซีรีส์ติดต่อมาตอนแรกแล้วแม่รับรู้ตั้งแต่แรกมันก็ว่าไปอย่างแต่พอถ่ายทำไปสองคิวแล้วอะมาขอเพิ่มแบบบทกลางคันอะไรอย่างเงี้ยแม่เป้ยก็เลยรู้สึกแบบอย่างวะแค่นั้นเองจริงๆแม่เป้ยเขาบอกว่าจริงๆก่อนที่เป้ยจะรับเล่นบทอะไรแต่ละอย่างคือจะต้องดูบทก่อนนะคะแต่เรื่องเนี้ยเพราะช่วยเจนนี่มันก็เลยไม่มีอะไรมากก็เลยรับเล่นไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่ไปๆมาๆอีหยังวะเหมือนเดิมอีหยังอีหยังอีหยังเพิ่มบทอีหยังอะ ตอนแรกแม่เป้ยก็แค่นอยไม่ได้อะไรมากแต่มันดันมาโป๊ะตรงที่แบบไปงานอีเวนต์ในวันก่อนนั่นแหละมันมีดาราคนนึงอรขนเขามาถามฝั่งแม่เป้ยแบบว่าอุ้ยเขาเปลี่ยนตัวซีรีส์เหรออะไรอย่างเงี้ยแม่เป้ยก็แบบอุ้ยรู้ได้ยังไงเนี่ยสรุปแล้วดาราอรขนใช่ปะเขาก็บอกว่าเนี่ยทางนั้นนะเขาติดต่อมาให้หนูไปเล่นอะไรประมาณเนี้ยทางฝั่งแม่เป้ยก็แบบงงอุตส่าห์ถามทีมงานไปว่ายังไงต่อจะให้ฉันเล่นไหมแต่ก็กลับเงียบไงแต่ว่าคุณดันไปติดต่อดาราท่านอื่นซะแล้วเหรอแม่เป้ยงง คือสำหรับแม่เป้ยก็อยากจะบอกว่าการที่คุณติดต่อคนอื่นมาเล่นแทนมันไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่คุณดันไปพูดกับดาราท่านอื่นบอกว่าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนตัวเพราะว่าทางเป้ยปานวาดเรื่องเยอะไม่มีสปิริตเรื่องมากมัวแต่ห่วงสวยอะไรใดๆทีมงานทำงานก็ลำบากกันอันนั้นก็ไม่เล่นอันนี้ก็ไม่ได้แต่อีป้าไปแอบถามทีมงานมาแล้วใช่ป่ะในกองละครกองซีรีส์นี้แหละถามทีมงานทีมงานบอกว่าอุ้ยแม่เป้ยนางก็ดีนะสั่งให้ทำอะไรก็ทำแค่มีปัญหาเรื่องหลังแต่แม่เป้ยก็ยังอย่าบอกก่อนบอกทีมงานก่อนนะมันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะเนี่ยโป๊ะอีกแล้วพูดไม่เห็นเหมือนกันเลย เนี่ยพอมันโป๊ะแบบนี้แม่เป้ยก็เลยของขึ้นไงคือไม่ให้ฉันเล่นก็ต้องบอกกันดีๆสิแล้วจะไปพูดถึงฉันกับคนอื่นแบบนั้นทำไมเนี่ยดิวคนใหม่ไม่พอยังจะมาลับหลังกับฉันอีกหรอเป็นผู้ชายซะเปล่าอันนี้แม่เป้ยไม่ได้พูดนะอีป้าพูดเองแต่สุดท้ายก็เหมือนดาราท่านนั้นที่เป็นแบบดาราอลขอนออะไรเงี้ยเขาไปติดต่อใช่ปะที่มาแทนแม่เป้ยอ่ะก็ยังไม่ตกปากรับคำที่จะเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะจ๊ะ อุ๊ยป้าอยากรู้จังเลยอ่ะใครกันนะที่กล้ามีทางว่าอะไรแม่เป้ยขนาดนั้นนะคือสำหรับฉันที่แบบไปเห็นในคอมเมนต์บางคนไปเมนถึงใครรู้ไหมพี่ชายเจริญปุระอะไรอย่างเงี้ยอยากจะตอบแทนเลยว่ามันไม่ใช่พี่ชายเจริญปุระนะจ๊ะเพราะในกองเท่าที่ฉันรู้มาพี่ชายอ่ะเป็นคนที่ save พี่เป้ยแบบดีมากๆเลยเวลามีฉากเสี่ยงๆหรือฉากที่พี่เป้ยจะต้องแบบเหมือนจะเจ็บตัวพี่ชายจะออกตัวแทนตลอด save น้องตลอดนะจ๊ะแต่คนที่ทำร้ายจิตใจพี่เป้ยนั้น คือผู้ชายนั่นแหละอีป้าไม่พูดอะไรมากแล้วกันแต่มันมีบางคนทายถูกนะในคอมเมนต์ไปหาดูกันเอาเองเลิศมากเลยอะเก่ง สำหรับอีป้าก็อยากจะบอกว่านักแสดงอ่ะเวลาเขาจะรับเล่นอะไรแต่ละอย่างเขาจะต้องดูบทก่อนเขาถึงจะรับไงแต่คุณไปเปลี่ยนกลางคันแบบนั้นมันก็ไม่น่าจะโอเคแบบที่แม่เป้ยเขาไม่โอเคอันนั้นมันถูกแล้วบางทีแม่เป้ยเขาก็ไม่ได้เรื่องเยอะไม่ได้เรื่องมากแต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราไม่ได้เป็นเรามันไม่ได้เป็นตามที่ตกลงกันไว้มากกว่าไง สมมตินะคะสมมติสมมตินะคะสมมติสมมติต่อให้นักแสดงท่านนั้นอ่ะเขาไม่น่ารักจริงๆใช่ป่ะแต่การเป็นผู้ชายที่ดีก็ไม่สมควรเอาใครเป็นนินทาลับหลังขนาดนั้นไงมันมันไม่โอเคการให้เกียรติคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีเสมอแค่นี้นะจ๊ะอีป้าไม่อยากจะยุ่งมากเพราะกลัวหมายศาลจริงๆเลย จบไม่ต้องฟ้องเด้อ